ดีครับ ตอนนี้กี่โมง
ตี 5:14
ข้าง
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวที่สวยที่สุด ก็คือจุดชมวิวทะเลฝุ่นนะฮะ ไม่ใช่ทะเลหมอก
จากไหน
สวัสดีค่ะ
ไอ้ยางกันนะ
บอกใจตัว
สองคนหนึ่งสอง
บอกใจตัวเองให้ฉันใจ
ทำอะไร ฝุ่นเต็ม
ถ่ายให้หน่อยถ่ายกล้องฟิล์มให้หน่อยมันเหลือ3 ลูกอีก2 ลูกไว้ถ่ายรวม
ต้าอย่าถ่ายเขาถ่ายไหม ห้าม
ห้ามปีนห้ามนั่ง500นะ ตรงนี้สวยเหรอ
เพราะมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่บ้านแต่ไม่เคยเอามาส่องเลย
ของพ่อให้กูนั่งเหรอ นั่งที่ไหน
อยากจะปีนดอยปุยหยอกกับปุยเมฆขาวไปเยี่ยมดอยเต่าล่องแพแม่ปิง
มันจะไปวัดเหรอ
ขึ้นไปดอยอ่างขาง
นะฮะ
ทักทายกับแม่คะนิ้ง
ทำไมวันนี้ใส่แมสฮะ
เพราะว่าที่นี่นะครับเราต้องใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ
อันนี้ เราได้อยู่ใน พระธาตุ
เนี่ยถ้าเราไปตรงนั้นอ่ะเราจะหายใจไม่ออกนะเว้ย
ทำไมครับ
เพราะว่ากองทัพอากาศอยู่
ห้ามโอ้โหกล้องตกไอ้
โอ้ยอยากไป
ขอโทษครับ อะไร
ปิ้นน่าความสมจริงมึงพวกกูจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วมึงก็แบบเดินบันไดขึ้นไปแล้ว
เหี้ยมึงดู
เดินทางขึ้นไปเดี๋ยวพวกกูขึ้นบันไดเลื่อน
เอาเหรอ ไปลำบากวะ ไม่รู้ โอ้ย ลำบากเลยเอา เข้าไปฮะ นี่ฮะ โอ้โหลำบาก เดิน ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย อะไรฮะ คนเนี้ย อะไรฮะ
ใช่มีคนมองด้วย โอ้ my god
อะไรฮะ
เนี่ยปิ้น
อะไร
ถ้าถูกอย่างเงี้ยถ้าถูกใช่ไหม ถูกนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ากำอ่ะแพง
เพราะอะไรอ่ะ
กำแพง
กล้องหลวง
อันนี้ก็อยากได้โทรศัพท์แพง
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
แป๊บนึงไม่เตรียมชื่ออ่ะจริง
ถ่ายรูปอยู่ฮะเฮ้ยไม่ได้จริงจังทำไม ตอนนี้อยู่ อ่านดิ อ่านอยู่ไหน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวน80 พรรษานะครับ อยู่ในโครงการหลวงครับดอกไม้สวยมากเลย
แล้วเรามาทำอะไรครับ
มาเดินดูดอก
เดินดูดอกไม้ เป็นเจ้าชาย
เดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตสวยๆจากซูเปอร์วีเลยครับ
อ่ะตอนนี้อยู่ไหนละ
อยู่น้ำตกวชิระ เอ้ยวิช
แล้ว
วชิระธานครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องตัดออกแล้วเมื่อกี้
ไม่งั้นนี่
ไม่โดนนะโดนนะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันเลยดีกว่าครับ